สวัสดีค่ะจ๊ะโอ๋ค่ะวันนี้นะคะจ๊ะโอ๋มีนัดปล่อยรถกับลูกค้าค่ะ คุณน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าวันนี้คุณน้ำได้โปรโมชั่นอะไรไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณนำวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรคะ
สวัสดี้ค่ะ โปรโมชั่นสามเก้าเก้าค่ะ
สามเก้าเก้าอันนี้จ่ายจริงใช่ไหมคะคุณน้ำ
ใช่ค่ะ
จบที่เท่านี้เลยนะคะสามเก้าเก้านะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ เดี๋ยวจ๊ะโอ๋จะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ
สองไปค่ะ
Everybody shake it, baby.